สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็ได้จะพามาเที่ยวที่วัดกลางน้ำกันนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอำเภอบางปะอินครับ ไปเนี่ยครับมากันครบสามคน ไปดูฝั่งนู้นก่อนป่ะ ฝั่งนู้นอะ
เอานี่ ไปนี่เลย
ไปไปทำไมต้องกางร่มด้วยนั่น
บอกว่าไม่ให้เขาไม่ให้กลาง ไม่ต้องกลาง
หน้าหนูมืด
หน้าหนูว่ามืด
ไปดูไปดูที่มันชื่อวัดอะไรไปดูป้ายก่อนไหม
ไหนอะป้าย
<laughs> ดีใจมากจะได้ขี่กระเช้าลอยฟ้า
ทำไมไม่สูง
<laughs> ฮะ
ไม่เห็นสูงเลย
ก็มันอยู่กลางน้ำนุ่นไง
อยากให้สูง
อ๋อ อิ๋วอย่าไปขวางเขาแบบนั้น เออโนนนมาแล้วมาแล้วเราต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
เป็นยังไงอ่ะ
พ่อก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> พ่อก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เออ <laughs> จะได้ขี่ แล้ว <laughs> เราพร้อมที่จะลอยกันละ
ไม่เลย
<laughs> ไปแล้วเอว
ไม่ไปอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็ไปกันหรอกเดี๋ยว อ๋อเขาต้องล็อกด้วยไปแล้วไปแล้วไปแล้วอิวไปแล้ว <laughs>
ต้องลงด้วยเหรอ
ฮะทำบรรยากาศนั่งกระเช้า ไปวัดกลางน้ำ โอ้น้ำเยอะนะ ไปถึงแล้ว
นี่ถึงแล้ว
แล้วถึงแล้วถึงแล้วอู้เบรกแล้ว
มีเบรกด้วย เบรก ขึ้นไม่ได้เลย มีเบรกด้วย
เราให้จอดนิ่งๆก่อนครับ อ่า
ไม่รู้
อันนี้มันมีร้านกาแฟไหม
ไม่รู้ไม่มีอะไรเลย
โอ้ยนั่นไงเขามีวิวสวยเลยนุ่นไปดูฝั่งนี้ก่อนไหม ดูเดี๋ยวเดินไปรอบๆเดี๋ยวเดินไปรอบๆอากาศร่มรื่นเย็นสบาย ครับร้อนแล้วนะครับ
ร้อนน่ะ
เอามาทำไมหมีอ่ะ
อิวลงมาให้แม่ถือ
วัดนี้สไตล์ยุโรปนะ วันนี้จะทำแบบสไตล์ยุโรป
เป็นวัดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่เป็นวัดแต่ทำสไตล์ยุโรป มาตรงนี้แล้วกันเนี่ย อ่า ก็ดีเนาะมีกาแฟด้วยเนาะอากาศก็เย็น เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราเดินไปฝั่งนู้นกัน กดด้วยนะ
เดี๋ยวนะหันทางนี้ลูก แดดมันมาทางนี้อ่ะ
มีเรือให้นั่งด้วยใช่ไหม อาหารปลาดีกว่า
ไหนอะ
ไม่รู้มีป่ะ
เอาเอาไว้เถอะ เดี๋ยวให้ห้าบาท
<laughs>
อ้าวเหรอวะ
ถุงละห้าบาทลองหยอดดูสิลูก มีให้อาหารปลาด้วยเนี่ย
เอาอันไหน
แล้วล้างมือตรงไหนอะอิว
ฮะ
ไม่มีที่ล้างมือ
ที่ล้างมือ
นู่นไงปลานู่น อ๋อมีให้อาหารปลาด้วยใช่ไหมลูกไหนชูสิพ่อมองไม่เห็นเลย อ๋อ
เอามา ห้าบาทเดี๋ยวต้อง
หยอดสิลูก
แล้วแล้วแล้วไม่มีที่ล้างมือ ไม่มีค่ะ อ้าวสวยแล้ว ไม่เป็นไรเทเอา
อ่ะหยอดนะหยอดหยอด อุ้ยค่อยๆให้สิลูก
โอ้โหเต็ม
เห็นไหมเต็มเลย
โอ้มีปลาตัวใหญ่ด้วย
โอ้โห อ่ะ
ค่อยๆเทลูกค่อยๆเท
กินใหญ่อะ
อืมให้อาหารปลา อู้เยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวตรงนี้
เฮ้ยระวังร่วงนะลูก
ระวังตกลงไปนะลูก
อ่ะโอ้ปลาอะไรเนี่ยสวายเหรอ
ตัวใหญ่มากเลยอิวมาทางนี้ค่ะ
ตัวใหญ่มาก
อิว
ว้าย
โอ้
ตกใจหมดเลย
<laughs> เอาไว้เอาไว้เอาให้มันอีกอิวอิวเดี๋ยวร่วงนะ
อิวไปทางนั้นสิคะมาทางนี้ลูก
อ๋อต้อง
กินใหญ่เลยอะ
เอาอีกไหม
อยากเอาอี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 ก
เอาอีกเอาอีกไป หยอดหยอดตังก่อนนะหยอดตังก่อนนะ
โอ้ยอีกอีก โอ้ยอีกอีก
<laughs> หยอดตังก่อนนะ
หยิบไป
เอาถุง
ก็พอละเนาะ
ค่ะเอาหยอดลงไปค่ะ แล้วก็เอามาถุงนึง
โอ้ยเอะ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 
แกะสิ
นี่นักท่องเที่ยว เกาหลีใช่ไหมนักท่องเที่ยวเกาหลีใช่ไหม <laughs> มาลูกมามาให้อาหารปลา อยู่ระวังร่วง
เต็มเลยมันชื่อว่าอะไรอ่ะ
ปลาสวายมั้ยลูกพ่อก็ไม่รู้จักชื่อมัน
อิวระวังถุงมันร่วงลงไปนะลูก
อะไร
อ่าลูกปลาดุก เฮ้ยไม่ใช่ปลาดุกเดี๋ยวสวายเหรอพ่อก็ไม่รู้ชื่อมัน ปลาเยอะมากเลยเอาลงเอียวเอาเทลงไป
ว้าย
<laughs> แล้วอะไรน่ะนะน้ำกระเด็นโดนเหรอ ปลามันดิ้นไง
เอาทางนี้สิลูก
อิวมันจะร่วงไหมล่ะนะ
มีแค่นี้เอง
นู่นทางนู้น
กินใหญ่เลยอ่ะ ดูสิมันอ้าปากพังแงบพังแงบพังแงบ
พ่อระวังสะดุด
<laughs>
มันยิ่งพื้นที่ยิ่ง
อืม
พื้นมันไม่เสมอกัน
ไม่เออใช่ใช่ อิวกินหมดยังคะลูกจะได้ทิ้ง
อ๋อเนี่ยวัดวัดเลยเนี่ย เห็นไหม อุ้ยสวยมากเลยอ่ะอ้วน ไงชื่นใจเลยกินน้ำด้วย
ไม่หมดสักที
<laughs>
ไม่หมดเลย ครึ่ง
กินน้ำด้วย ใช่ <laughs> กินเมื่อไหร่จะหมดแล้วนะ <laughs>
ไปเจอถังขยะแล้วเอาทิ้งนะ
ใช่เหรอคะแม่จระเข้